สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมาแกะกล่อง DJI Store พอดีว่าปรางอ่ะได้รับการสนับสนุนจาก <laughs> เจ้าภาพก็คือพี่ไมค์ลูซิเฟอร์นะคะ เป็นผู้สนับสนุนกล้องตัวใหม่ของปรางเลยนะคะ คาดว่านะปรางคิดเอาเองนะ น่าจะมาจากคลิปไปขอพรหลวงพ่อโสธรนะคะ ทีนี้พี่ไมค์อ่ะอยากจะให้คลิปของปรางอ่ะมีคุณภาพแล้วก็มีเสียงที่ดีนะคะ ยูอยากได้ไหมก็เราไม่เคยโกหกใคร เราก็บอกว่าเราอยากได้ แต่เราก็ไม่คิดว่าเฮ้ยจะมีใครให้เราขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ พี่เขาก็เลยให้มา ตอนแรกเราก็รอว่าเราจะรอ Action 6 แต่ทีเนี้ยไปฟังคลิปของพี่ขุนมา พี่ขุนบอกว่าอยากใช้แล้ว ไม่ต้องรอ <laughs> ตั้งถุงก่อน คือเขาแพ็คมาอย่างธรรมดามากๆ อันนี้ปางซื้อรุ่น Osmo Action 5 Pro นะ ก็คือจะมีอุปกรณ์พร้อมเลย เดี๋ยวปางค่อยมาแกะกล่อง แล้วก็ 3 ขาที่จริงๆแล้วใช้กับ 360 นะคะ เพราะปางอยากมีเน็กคล้องคอค่ะ <laughs> แล้วยังมีไมค์มินิอีกด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะปางเป็นสายลุยๆ action อ่ะปางจะไม่ค่อยติดไมค์เท่าไหร่ใช้ไมค์เฉพาะแบบไปเจอลมอยู่ในแบบรถตู้หรือว่าอยู่บนรถไฟนะคะ ที่ที่แบบเสียงเยอะๆรบกวนรบกวนหน่อยปางจะใช้ DJI Action 5 นะคะ เขาเก็บเสียงรอบๆได้ดีเลย ทั้งๆที่แบบว่าไม่ต้องติดไมค์และที่สำคัญแก้ไขปัญหาเรื่องของการถ่ายคลิปในที่มืดอีกด้วย โอ้พี่ไม้หนูรอ Action 6 ไม่ไหวแล้ว และอย่างหนึ่งเราเป็นคนไม่ชอบรุ่นที่เป็นรุ่นเลขคู่อะ <laughs> ชอบเลขคี่เพราะว่าเราเป็นปรางไปคนเดียวไง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกทีเอาละเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวชิ้น by ชิ้นกันให้ดูอีกทีนะจ๊ะ